กับข้าวเสร็จแล้วจ้า รอตักใส่จานนะคะ วันนี้คั่วเนื้อหมูใส่ใบมะขามค่ะ นี่จ้า เสร็จใหม่ๆ จ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่จ้ะ วันนี้สายหน่อยจ้า ทำกับข้าวต้องสับหมู หมูสับไอ้ที่เขาสับแล้วไม่เอาจ้ะ มันมีแต่น้ำมันนะคะ อันนี้ซื้อหมูแล้วก็มาสับเองจ้ะ นี่ ใส่ใบโหระพาด้วยนะคะ หอมๆ จ้า น้ำมันเยอะมั้ง เดี๋ยวจะเปิดแก๊สแล้วก็ ให้น้ำมันลดหน่อย จะได้อร่อย แต่อันนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ แม่ออนชิมแล้วอร่อยค่ะ นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะ สวัสดีจ้า คิดถึงทุกคนค่ะ FC ทุกท่านนะคะ